สวัสดีวันนี้มาเล่านิยายตอนเดียวจบ คำเตือนเรื่องเล่านี้เป็นเรื่องเล่าเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ขอให้ทุกท่านโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เรื่องเล่าเรื่องนี้เป็นแนวรักโรแมนติกวัยว้าวุ่น นายเอกชื่ออัคคีเรียนมหาลัยปีหนึ่งบุคลิกกล้าได้กล้าเสีย พระเอกชื่อมาคัสนักศึกษาปีสองบุคลิกเจ้าพ่อมาเฟีย เปิดเรื่องมาณมหาวิทยาลัยแห่งหนึ่ง ในขณะที่คนน้องอัคคีได้ประกวดดาวเดือนมหาวิทยาลัย คนพี่มาคัสได้ยืนมองคนน้องที่ประกวดดาวเดือนมหาวิทยาลัย คนน้องอัคคีน่ารักมากตอบคำถามพี่ก็ได้ดีมากเช่นกัน คนพี่ประทับใจคนน้องและตกหลุมรักคนน้องทันที คนพี่มาคัดพยายามจีบคนน้องอัคคีและขอเบอร์คนน้อง แต่คนน้องไม่ชอบคนพี่เพราะคนน้องมีคนที่ชอบอยู่แล้ว วันหนึ่งคนน้องได้รับรู้ว่าคนที่คนน้องแอบชอบมีแฟนอยู่แล้ว คนน้องเสียใจมากเลยไปดื่มเหล้าย้อมใจปรับทุกข์กับเพื่อน คนพี่ได้เดินผ่านมาเจอคนน้องและคนพี่ก็ทักทายคนน้อง คนน้องอยากเข้าห้องน้ำคนพี่เลยอาสาพาคนน้องไปเข้าห้องน้ำคนพี่ถามคนน้องว่าทำไมน้องอัคคีถึงดื่มหนักขนาดนี้ คนน้องอัคคีบอกว่าผมอกหัก ผมอยากเมาผมอยากลืม พี่ได้ยินไหมว่าผมรักเขาทำไมเขาถึงไม่เลือกผม คนพี่พูดว่าพี่ชอบน้องให้โอกาสพี่ดูแลน้องได้ไหมคนพี่ได้พูดอีกว่าคนน้องลองมาลองคบลองคุยกับพี่ก่อนก็ได้ คนพี่ตามตื้อคนน้องไม่เลิกคนน้องไม่ได้ชอบคนพี่ คนน้องเริ่มรำคาญคนพี่อยากให้คนพี่เลิกยุ่งเลิกตอแย คนน้องอัคคีเลยยื่นข้อเสนอให้กับคนพี่มาคัดว่าหากยอมให้ผมเป็นฝ่ายรุก ผมจะยอมคบกับพี่ คนพี่บอกว่าได้พี่ยอมให้น้องเป็นฝ่ายรุกเพราะพี่ชอบน้องจริงๆคนพี่พาคนน้องออกจากร้านและเข้าโรงแรมทันที คนพี่ยอมตกเป็นของคนน้องเพราะคนพี่รักคนน้องจริงๆ หลังจากนั้นคนน้องทำตามสัญญาลองคบกับคนพี่ คนน้องได้ลองคบกับคนพี่แล้วคนพี่เป็นคนที่น่ารักเอาใจใส่ จนคนน้องเริ่มใจอ่อนยอมคบเป็นแฟนและยอมแต่งงานกับคนพี่ ความจริงอีกหนึ่งอย่างที่เกี่ยวข้องกับคนพี่ที่ทุกคนอาจจะไม่รู้ จริง ๆ แล้วคนพี่รู้มาตลอดว่าตัวเองเป็นฝ่ายรับ คนพี่ไม่บอกใครเพราะหน้าตาหรือลุกออกแนวรุกมากกว่า ในตอนที่คนน้องบอกว่าจะเป็นฝ่ายรุกทางคนพี่เลย คนพี่ดีใจมากที่คนน้องเป็นฝ่ายรุกคุณพี่ พวกเราสองคนได้พัฒนาความสัมพันธ์ไปอีกก้าวหนึ่ง คุณพี่ได้ศึกษาความชอบของคุณน้อง เพื่อจะเอาอกเอาใจคุณน้อง จนคุณน้องยอมรับรักคุณพี่ เราคงเกิดมาเป็นคู่กันจริงๆ คุณพี่กับคุณน้องใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันอย่างมีความสุขสำหรับวันนี้คงต้องขอตัวลาไปก่อน ไว้เจอกันใหม่เรื่องหน้าบายทุกคน